เอาล่ะ คุณอาจจะสังเกตอะไรแปลกๆอย่างเช่นทำไมมีบ้านสองหลังและไอ้บ้าลุงวิลเบอร์นี่มาได้ยังไงเผอิญว่ามีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยที่คลิปวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้มันหายไปหมดเลย แล้ว save ตัวละครก็หายไปด้วย อย่างที่เห็น ดังนั้นผมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นใน part ที่สามที่อัดไว้ตอนแรกนะครับ เริ่มเลยเนี่ยผมได้มีแผนจะลงถ้ำหาของ เพื่อจะเอามาอัปเกรดตัวละคร รวมถึงลุ้นอาวุธจากกล่องด้วย หลังจากที่ผมลงไปหาของได้สักพักใหญ่ๆ ผมก็ได้ไอเทมลูกตุ้มเหล็กมา แต่เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยเท่เลยไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่ คิดว่าจะเอามาใช้แก้ขัดก็พอ เมื่อผมคิดว่าผมฟาร์มของมามากพอแล้วเนี่ย ผมก็ทำการ warp ขึ้นไปที่บ้านของเจฟ พอไปถึงเจฟก็บอกว่าไอ้ลูกตุ้มเหล็กที่ผมเก็บมาเนี่ยมันสามารถเอาไปผสมกับคบไฟ เพื่อที่จะทำเป็นลูกตุ้มไฟได้หลังจากที่ผมได้ลูกตุ้มไฟมาเนี่ย ผมก็ได้ลองใช้ดู แล้วผมก็ได้รู้ว่าไอ้ลูกตุ้มนี้แม่งโหดจัดๆเลย จากนั้นผมก็ได้เริ่มสร้างบ้านหลังที่สอง เพื่อเอามาเป็นบ้านให้ลุงคนขายของตามที่ผมบอกไว้เมื่อตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จ ลุงก็มาทันที แล้วก็ออกเดินทางไปหา dungeon เพื่อตามหาสมุดเวทมนต์ ช่วงเนี้ยโปรแกรมอัดวิดีโอมีปัญหาทำให้ภาพจอมันดำไป ระหว่างทางผมก็ได้รับไอเทมมาเยอะแยะมากมาย ได้ดาบ enchant sword มาด้วย แต่พอถึง dungeon ผมกลับไม่เจอ water bolt สมุดเวทมนต์เลย จากนั้นผมก็ปิดคลิปไปตรงนั้นเลยครับ ดังนั้นเราจะไปต่อกันที่ หาของเรามีอาวุธที่เก็บเอาไว้บ้างก็คือไอ้พวกนี้สินะ งั้นเราจะไปลุยกันเลย เรามีดาบ ซึ่งเอาเราใช้หอกแทนนะ แล้วก็ของสองชิ้นนี้เนี่ยมาไว้ที่เดียวกัน จากนั้นก็ล็อกเอาไว้ แผนวันนี้ก็คือ ตามหาอาวุธประเภทปืนเพื่อที่ทำให้คนขายปืนมาที่หมู่บ้าน จากนั้นก็สร้างเขตสุสานเพื่อให้คนขายปืนขายปืน shotgun ให้กับเรา แผนที่ก็ต้องเปิดใหม่หมดเลยนะจ๊ะ ลงมาสำรวจ dungeon กันดีกว่า ไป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  อุ๊ย อะไรอะ เบรกกลับไปหาแร่ก่อนเรารีบไปไหนล่ะครับหืม หูแร่เยอะมาก ผมต้องการแร่จำนวนมากในการทำชุด ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากได้ชุดเกราะของเอ่อ silver นะ มันน่าจะแบบว่ารุนแรง silver ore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  lead ore หูแร่เยอะมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยข้างล่างมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ปักไฟจ้าเฮ้ย เลือด ในที่สุดเราได้เลือดเพิ่มแล้วโหมี silver อีกด้วย ข้างบนน่าจะเป็น silver นี่ silver แน่ๆ นี่แพลตินัมชัวร์ เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปลุยบอสกันดีไหมเนี่ยวันนี้ part หน้าดีกว่านะลุยบอสเนี่ย part นี้เราต้องเตรียมตัวก่อนนะจ๊ะ ผมจะพยายาม skip บางช่วงที่น่าเบื่อเช่นช่วงขุดแร่ออกไปนะครับ จะเห็นว่ามันจะว้าวบาร์บหน่อยนะ ช่วงนี้ อ่าได้มาแล้ว โอเค ขุด silver มา ผมอยากบวกกับไอ้นี่มากเลยอะลูกกระตา ผมอยากได้อยากได้โล่มัน โล่ชาร์จได้มันเท่ จะสังเกตว่านี้ผมดูไม่ค่อย active นะครับ เพราะว่าผมเอ่อเหนื่อยจากการใช้ชีวิตประจำวันมากๆนะครับผม อ๋อ มันมาแล้วว่ะ เฮ้ย มันข้ามไปว่ะ เฮ้ย มันลงมาไม่ได้ ปิดก่อน เดี๋ยวแม่งลงได้ โรมิโอ อ่า คาราวานนะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย อ่า พ่อค้าที่เดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าคาราวานนะครับ ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนกับสะเก็ดไฟเนี่ยหูแรงมาก เห็นว่ามันแรงมากเว้ย
One hour later.
เฮ้ย โดด โดด สวย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 โอ้โหลมแรงมาก ฝนตกพายุเข้าว่ะ เท่ว่ะอุ้ย ฟ้าผ่าว่ะ เท่ว่ะ ฟ้าผงฟ้าผ่าว่ะ ของจริง ผมว่าเดินไปสักหน่อยเนี่ย เราน่าจะเจอหลุมศพนะครับ จะได้หลุมศพมาใช้ในการประดับบ้านสักหน่อย เติบเติบเติบอะเอออุ้ยตายลืม เผลอฆ่าสัตว์อีกแล้ว นี่ไง นี่มา เร็วๆสิ เร็วๆสิ เฮ้ย ขุดไม่แตกซะดีวะ จนมันมาแล้วเนี่ย นี่อ่ะ เนี่ย พอมันมีเวทมนต์ระยะไกลนะครับ สู้กับ monster พวกนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แค่เรายืนห่างๆ แล้วก็นี่ เห็นปะยืนห่างๆ แล้วก็ทำการโจมตีไปเรื่อยๆ โอ้ย โอเค สวย ไม่ตายที่เดิมหรอกจ้า เกือบมาตายที่เดิมกับตอน part แรกแล้วเนี่ย เออ เออ อ้า ขุดทิ้งก่อน กินยาเรียบร้อย โอบิลิตได้มาแล้ว วิธีเราจะได้ในอ่า item ปืนที่ดีที่สุดนะครับ คือการเข้าไปในนี้นะฮะ เราต้องการเอ่อจะลงไปยังไงเนี่ย โอเค เราจะลงไปข้างล่างกัน อ่า นั่นแมงมุม ปัญหาคือเราต้องลงไปข้างล่าง อุ้ย เชี่ยโดนน้ำพอดี เฮ้ย เราเข้าไปไม่ได้นี่ว่า เออไม่มีระเบิดด้วยอ่ะ ต้องกลับบ้าน โอเค อ้าวสวัสดีลุง เอ่อ ไม่ไม่ไม่ งั้นตอนนี้ผมอยากได้ระเบิดว่ะ มันมีวิธีหาปืนอยู่สามแบบก็คือสองแบบตอนนี้ก็คือการลงไปตรงนั้นกับไปเอา shotgun มา ผมว่า shotgun ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ โอ้ what the fuck เวทมนต์ วิงกาเดียม เรเวโอซ่า อ่า boomstick หรือ shotgun เนี่ย สามารถหาได้จากกล่องใต้ดินของพวก jungle นะครับ ดังนั้นเราจะไปที่ jungle กันก่อน ลงนี่ก็ได้มั้ง ลงนี่แหละ งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า ลงไปข้างล่าง เราลงไปถึงข้างล่างเลย เผื่อเราจะเจอกล่องอะไรสักอย่างนะครับ ในการที่เราจะเปิดเพื่อหาไอเทมเทพๆใช้ เฮ้ย เราเจอทางลงแล้ว หวังว่าจะมี dungeon อยู่นะจ๊ะ หวังว่าจะมีกล่องอยู่นะจ๊ะ dungeon คือดัน เราอยู่ใน dungeon อยู่แล้วนี่หว่า หวังว่าจะมี อุ้ย กล่อง โอเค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  ภาวนาว่าเป็น boomstick เราต้องการ shotgun มากมากอุ้ย เจอ dungeon โอเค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  เจอบ้านนะครับ ไม่ใช่ dungeon มีกล่องอยู่กล่องหนึ่ง เปิดไปเป็นรองเท้า โอเค อย่างนั้นก็มีเปียโน มี chandelier มีของ เชี่ย อ๋อ มาทำไมตอนนี้ อืม นั่นแหละเอากูให้ตายเพื่อน อ้าทำไม คิดซะว่ามาเก็บของกันแล้วกัน โอเค คือเรา เราต้องมีระเบิด ถึงจะลงไประเบิดข้างล่างได้ ประเด็นคือเราจะหาระเบิดจากไหนนี่แหละ งั้นเดี๋ยวผมจะทำบ้านให้ เอ็น พี ซี อยู่ก่อน เป็นบ้านเล็กๆนะครับผม ให้มันอยู่กันสองคน มันจะได้สามารถที่จะสร้าง เอ็น พี ซี ขึ้นมาได้อีกสักสองคนสามคนนะ อยู่ด้วยกันไปก่อน เดี๋ยวค่อยย้าย เดี๋ยวค่อยย้าย อ่าเคทริน นางพยาบาล สวัสดีครับ เคทริน
นี่เธอได้เห็นคุณลุงแก่ๆที่เดินแถวๆ dungeon หรือเปล่าอ่ะเขาดูน่าเป็นห่วงมากเลยนะ
เอ่อ ซึ่งหมายถึงคุณลุงที่ผมเคยเจอก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้แล้วก็ผมเคยเห็นอยู่นะครับ
แล้วจะชอบ lollipop หรือเปล่า
ไม่ ไปซะ โอเค คือตอนแรกเนี่ย เว้นครึ่งละ แต่ห้องอะแม่งบอกว่าเล็กเกินไป ก็เลยตัดแม่งในตรงกลาง ช่างแม่ง เดี๋ยวเราจะปล่อย ผมว่าเราจะรอ เอ็น พี ซี มาเกิดนะครับ ผมมีระเบิดอยู่แล้วนี่ว่า สามสิบเก้า อันเหรอ เฮ้ย เรามีอยู่แล้ว ถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถไปเอาปืนได้เลยนี่ว่า งั้นเดี๋ยว part เนี้ยเราจะเอาปืนกันเลย แล้วค่อยจบ part นะครับ เอ้า คุณลุงระเบิดมาแล้ว นี่เราเหลือแค่คนเดียวเองนะตอนนี้ เฮ้ย ตอนนี้เราเหลือ เราเหลือ เราเหลือแค่คนเดียวเอง คือคนที่ใช้ คนที่เขาใช้เนี่ย คนที่เขาใช้ปืนอะ ตัวนี้ลงได้เลยมั้ง โอเค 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 ได้ปืนแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน ให้กูวาร์ปกลับก็ไม่ได้ โอ้ my god แต่เราได้ปืนแล้วนะ นี่ ได้ปืนแล้ว ต่อไปก็ทำบ้านขึ้นมาหนึ่งหลังตรงนี้ ตรงนี้เลย เท่าที่ผมได้รับรู้มานะ ตัว เอ็น พี ซี ที่เขาจะเป็นคนขายปืนเนี่ย เขาจะเกิดมาแล้วจะขายปืนให้เราได้ แต่ว่าเขาจะขาย shotgun เทพๆให้เราต่อเมื่อเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อเมื่อ เอ็น พี ซี เนี่ยมันอยู่ใน biome ที่เรียกว่าสุสานนะครับ ฉะนั้นเราต้องวางหลุมศพลงไปหนึ่ง เฮ้ย มัน มันเปลี่ยนแล้วปะมันดู มันดูมืดๆแล้วอะ เอ็น พี ซี ลอยฟ้า มาแล้ว เอ็น พี ซี ขายของ โอเค งั้นเรารีบทำตรงนี้เลย ยิ่งเสร็จไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เอ็น พี ซี ขายปืนมาแล้ว โดมินิกี้ อ่านชื่อเขาไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาอ่าน part หน้าแล้วกันเนาะ ฉันอยากได้ของที่เคสลินขายน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นายหมายความว่ายังไงกัน เธอไม่ได้ขายอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ นอกจากขาย <coughs> เปล่า เขาไม่ได้ขายอะไรเลยครับ เอา obelisk มาวางไว้ ตรงนี้ นี่ไง เกิดแล้ว มันจะมี มันจะมีควันขึ้น เดี๋ยวมันมีควันขึ้นเห็นปะปะเฮ้ย เท่ว่ะ ควันขึ้นแล้ว จากนั้นตรงนี้เราก็ต้องให้มาเป็นบ้าน เอ็น พี ซี ของ Arm Dealer ไม่มีแสงอีก ไม่อยากอยู่อีก อ่ะ อ่ะ ใส่แสงให้อ่ะ ไหนคุณขายอะไรบ้าง Quad Barrel Shotgun สามสิบห้า โก โอ้ my god คำถามคือเราจะหาเงิน สามสิบห้า โกได้ที่ไหนแล้วเนี่ย อ่า ผมว่าเราต้องขายของ ลงขายของหน่อย ใช่ ขาย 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 เชี่ยขายไม่ได้เลย เราไม่มีทางหาเงินได้สามสิบห้าโกอ่ะ เฮ้ย เราหาเงินไม่ได้ เราซื้อของไม่ได้ เอาไงดีอะ ทุกคน โอ้ my god เราหาเงินซื้อของมันไม่ได้อะ ทางออกเดียวของเราคือไปล่า monster จำนวนมากเลย แล้วฟาร์มเงิน อืม ถ้าต้องล่า monster เนี่ย ผมว่าเราไปเล่นไปล่า part หน้าดีกว่า งั้น part นี้จบที่ว่าเราสามารถสร้างหลุมศพให้ เอ็น พี ซี เนี่ยอยู่ได้นะครับ แล้วเราค่อยกลับมา part หน้า งั้นวันนี้ bye bye ก่อน bye bye ครับ